ตาร้อนฉ่าเลย
ผมเล่นเกมอะไรก็โหดพี่
ไอ้ดาวขอเปิดรูปมึงในตีมได้ปะกูขอเปิดรูป
เอาแหลมเหรอแหลมเหรอ
spoil ไหม
ชื่ออะไรครับ
ชื่อซีรินครับซีริน
อันยืนรอใครครับเนี่ยยืนรอแฟนเหรอ
ไม่มีครับไม่มี มีแต่ MJ อยากรู้เหรอ
ใช่
MJ ก็คือ My Jetty ไม่แล้วพี่
เชิญครับเชิญ
พี่ไปไหน
โอ้ยตาร้อนว่ะ รู้สึกตาร้อน เอ้า คลิปนี้เปิดบ่ได้เดี๋ยว คลิปนี้เปิดบ่ได้ <coughs> ตะกี้ดูถึงไหนแล้ว คลิป นี่
อาจไม่ได้อะไรขึ้นมา คำว่าปล่อยวางแปลว่าอะไร ปล่อยวางอาจจะไปอย่างนี้ ดับทุกข์ดับโกรธอาจจะไปอย่างนี้ พัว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 อย่างนี้เปล่า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ งงจากงงเด้ผู้ใดหาแท็กวะ
แวะคิว
หมดทั้งใจผมยกให้คุณไปหมดแล้วครับเจน
อ๋อเจนเข้าใจแล้ว
13 เดือนแล้วจะติดตามไปตลอดน้องชาย
คุณหญิงหึงคุณเหรอคะ
ไม่น่าใช่นะ ไม่น่าใช่นะ เรื่อง snipe หรืออะไรหยินไม่รู้เลยค่ะทุกคนหยินโฟกัส in game อ่ะไม่รู้เลย <coughs> ยังไม่เปิดหรอประเทศ นอนไม่รู้เลย
ไม่มันก็ลุ่นแต่มีคุณเราขอแทง ถึงมันจะแพงเราก็แทงได้เพื่อคุณ แช่งมันถูก
ผู้ทำร้ายจิตใจขนาดนั้นน่าจะไม่น่าใช่อ่ะ เป็นไอเรื้อรังจ้า พรุ่งนี้หายชัวร์พรุ่งนี้หยินจะไม่ไอละ อะไรเนี่ยจานไก่คือเต็มไปเบิดเลยเนี่ยจานไก่เนี่ยฮะ อีหยังแหละใครคือด่วน99ได้คือสรรหาแท็กคลิปอีหยังมาวะ ฮะ คอยง่วงวันนี้คลิปอีหยังเนี่ย ผู้ใดเนี่ย จานไก่อีกแล้ว
เดี๋ยวผมเจอคุณที่ไหนผมก็ปล้นคุณที่นั่นก็ได้
มากี่ใบเดียว
ถ้างั้นก็เจอกันแค่วันเดียวนะเอาไหมล่ะ
เอาอันนี้คืออยากเจอเหรอครับหรือว่ายังไง
ไม่ใช่
อ่ะแล้วตั๋วแสนเราจะได้คืนได้ไงครับ
จะให้คืนตั้งแต่ก่อนตีแล้วแต่พี่เอาส้มติงมาฝากแล้วอ่ะ
ไหนอ่ะทำไมเขาผิดนัดเราอ่ะ อุ้ย เลทนะ
ยิ่งเป็นคนขี้เกรงใจคนด้วยแบบว่า ก็ไม่ได้เจอกันแล้วแหละ
มาอยู่กับแจ็คนี่มา ไม่ต้องอยู่ไหนนั้นมาอยู่กับแจ็คนี่มาคนสวย
ไม่
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับดีขึ้นยังครับเป็นต้องดูกันเช้าไงครับก็ลงมาถามอาการดู
อันนี้คือเป็นมีปลอบใจคนงอมอยู่โลก ไม่รู้งอมอะไรเนี่ยหน้าบูดหน้าบึ้งเป็นปลาทูเลยน่ะ ไหนอะ
ของขวัญแล้ว
Happy Birthday คำอวยพร สิ่งดีๆไม่ได้เลยเหรอ
ทำไมครับ
แล้วทำไมอะ
มันมีอะไรนะครับคือคุณมีอะไร
แล้วมีอะไรปะล่ะแล้วคุณมีอะไรไหมล่ะ
เอ้า
ก็มีแฟนแล้ว
นี่หึงเหรอเนี่ย
หึงอะไร
เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าหึงอ่ะ
หึงอะไรใครหึงไม่มีนะ
อย่างนี้คือเรียกปากดีเหรอครับ
เรียกปากแจ๋วครับ
เคยลองจับเหรอครับหรือว่าไง
เป็นไร เฮ้ยเป็นไรอะ เมื่อวานหยินมีเรื่องหนึ่งที่หยินไม่สบายใจอะไม่หยินแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากๆไงเรื่องคำนั้นอะ หยินไม่รู้ว่าคุณไม่โอเคอะแต่หยินขอโทษอีกรอบนึงนะ
ก็ไม่อยากจะขัดใจตัวเอง
อะไรไม่ได้ยิ้มไม่ใช่เฮ้ยแสดงว่าเขาดูตั้งแต่2 เดือนที่แล้วเลยนะเนี่ยแบบว่ามีหลายๆเหตุการณ์เลยอะ โหสุดยอดว่ะ นานเหมือนกันนะ2 เดือนเลย